มียอดมะอึ น่าเซฟบ่น่าเซฟบ่พี่น้องเอ้ย มามามากินน้ำกันเด้อ น้ำบัวสลักกันสุกบัดนี้นะ มียอดมะอึ น่าเซฟบ่น่าเซฟบ่พี่น้องเอ้ย ยอดมะอึกับสั่งตู้กับผักฮานหินผักคาดขนาดน่าเซฟบ่พี่น้อง มีผักฮาดเดผักนางตู้เด น้ำบัวสลักกันสุกบัดนี้นะ มามาพี่น้อง มากินน้ำค่อยเด้อค่อยกินเห็ด ไอ้ลำนี้พวกเจ้ามีผัก มีผักอนา ผักมะอึในยอดมะอึได้พวกเจ้ามียอดมะอึ แล้วก็ผักอนา มามามากินน้ำกันเด้อ มามาพี่น้อง มากินน้ำค่อยเด้อค่อยกินเห็ด ผู้บ่มักผักก็บ่ใส่เนาะค่อยมักแท้ๆผักนี่ ต้นล่างบานนะ ผักนางตู้ผักหาดหิน ออดล่ามเทเมืองล่วงเขาได้นี่นะพี่น้องเอ้ยมามา แล้วแล้วโอเคโอเคขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย ต้องคณะนั้นออกสบายดีพี่น้องมาเด้อกินออล่ามน้ำค่อยเด้อค่อยเฮ็ดออลาบ ซีนหมูได้บ่มีนั่งเราค่อยกันเลยว่าเอาอันน่ะเคียบหมู แล้วแล้วโอเคโอเคขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย ใส่ใส่กุ้งหน่อยหนึ่ง มีสักคานแดง มีอันนา นั่นเด็กค่อยสิใส่อันเห็ดสนุนพี่น้องเลยเห็ดสนุน ค่อยสิซีมเบิ่ง น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่พี่น้อง ผู้บ่มักผักก็บ่ใส่เนาะค่อยมักแท้ๆผัก น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่พี่น้อง มะเขือจังไหมเนาะ ย้อนมะอึกก็ น้ำบัวใส่แล้วก็สุกบัดนี้นะ อ่อน นี่เห็ดสนุนเนาะ แล้วก็อันน่ะมักปี ใส่มักปีเดใส่เห็ดสนุนเด ด้วนล่างบานนะ ผักนางตู้ผักหาบหิน มามาพี่น้อง มากินน้ำค่อยเด้อค่อยสิเฮ็ด น่าแซ่บบ่พี่น้องน่าแซ่บบ่มาเด้อกินน้ำค่อยเด้อ ค่อยสิเอาผักใส่ มาเด้อกินน้ำค่อยนะพี่น้องเด้อ มามามากินน้ำกันเด้ออืม ค่อยสิซีมเบิ่ง น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่พี่น้องไอ้ลำนี้ก็จะมีผัก มีผักอันนา ผักมะอึในยอดมะอึได้พวกเจ้ายอดมะอึ แล้วก็ผักอันนาใส่ใส่กุ้งหน่อยหนึ่ง มีสักคานแดง มีอันนา นั่นเด็กค่อยสิใส่อันเห็ดสนุนพี่น้องเลยเห็ดสนุน ไม่ได้ค่อยจะได้เอาผักหอมอันบัวใส่สุดท้ายนะหอมบัวใส่เนี่ย หอมบัวใส่ ต้นล่างบานนะ ผักนางตู้ผักหาบหิน ต้นล่างบานนะ ผักนางตู้ผักหาดหิน นางตู้กับผักหาดหินผักคาดขนาดน่าแซ่บบ่พี่น้อง มีผักหาดเดผักนางตู้เด แล้วแล้วโอเคโอเคขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย มียอดมะอึก น่าเสียบ่น่าเสียบ่พี่น้องเด้อ ออดล่ามเทมึงล่วงเขาได้นี่นะพี่น้องเอ้ยมามา ยอดมะอึกกระส่วนล่างบานนะ ผักนางตู้ผักหาดหิน ค่อยใส่มะทั่วค่อยใส่อันนะ น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่พี่น้อง มะเขือจังไหมเนาะ ต้องเถอะนะอันนั้นออก สบายดีพี่น้องมาได้กินออล่ามน้ำค่อยเด้อค่อยเฮ็ดออลาบ กินหมูได้บ่มีนั่งเราค่อยกันเลยว่าเอาอันนะเคียบหมู ค่อยกินซีมเบิ่ง น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่พี่น้อง มามามากินนำกันเด้อ มียอดมะอึก น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่พี่น้องเด้อ มียอดมะอึก น่าแซ่บบ่น่าแซ่บบ่พี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บมาเด้อกินน้ำค่อยเด้อมามามา สุกแล้วได้แซ่บแซ่บพวกเจ้าสุกแล้วล้างตู้กับผักหานหินผักคาดขนาดน่าแซ่บบ่พี่น้อง มีผักฮาดเดผักนางตูเด ไม่ได้ค่อยจะได้เอาผักห้อมอันบัวใส่สุดท้ายละห้อมบัวใส่เนี่ย ห้อมบัวใส่ ผู้บ่มักผักกับบ่ใส่เนาะค่อยหมักเผ็ดๆผักนี่ ย้อนมักอึกกระต้องเถอะนะอันนั้นออก สบายดีพี่น้องมาได้กินออล่ามน้ำค่อยเด้อค่อยเฮ็ดออลาบ กินหมูได้บ่มีนั่งเราค่อยกันเลยว่าเอาอันน่ะเคียบหมู ต้นล่างบานนะ ผักนางตู้ผักหาดหิน ใส่ใส่ปรุงนิดนึง มีสะคานแดง มีอนนา นั่นแหละค่อยจะใส่อันเห็ดสนุนพี่น้องเลยเห็ดสนุนต้องเถอะนะอันนั้นออก สบายดีพี่น้องมาได้กินออล่ามน้ำค่อยเด้อค่อยเฮ็ดออลาบ กินหมูได้บ่มีนั่งเราค่อยกันเลยว่าเอาอันน่ะเคียบหมู